แบบเราก็ไปกินข้าวด้วยกันบ่อยกินกินรวมๆกันอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืม
พี่กับพี่เอมอะสั่งจานเดียวแล้วกินด้วยกัน จะได้
อ่า
ได้สั่งหลาย ๆ อย่างแล้วแย่งแบ่งกันกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่บอมมาถึง อันนี้ของบอมแบม
ไม่ใช่บอมแบมเลือกไว้ไงตอนสั่งไง
ไม่แล้วบอมไม่ของบอมแบมของบ
ต้องต่างหากต้องต่างหาก
ก็บอมแบมเลือกไว้
อมแบมแปลว่าเราจะเอาส้อมไปจิ้มเนี่ย
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้ของบอมแบมแล้วก็แบบเออโอเค
ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรเราก็มองหน้ากันแล้วโอเคไม่เป็นไรเราก็กินของเราของเราสองคนก็ได้
เออ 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 เออ
แย่งกินด้วยนะมีการจิ้มขอชิมอันนั้นหน่อยสิแต่ของบอมแบมไม่ได้
เอ๊ะแล้วพอพอพอสมมติว่าเราสั่งอะไรมาแล้วบังเอิญมันน่ากินกว่าแล้วเขามาอยู่ในจานเราเอ๊ะบอมแบมมาทำอะไรในจานน้องเนี่ยอ่ะสมมติกาแฟกาแฟขอดูด
กาแฟ อืม
บีบหลอดกูบีบหลอดกู
เดี๋ยวดูดเยอะ
กูยังไม่ได้ดูดเลยด้วยซ้
แก้ข่าวก่อน คือพวกเนี้ยตอนสั่งก็ไม่ยอมสั่งแล้วเราก็บอกว่าเออเอาอันนี้ไหมอันนี้ไหม
พี่บอมมันมีอีกเรื่องนะเพราะฉะนั้นพี่บอมแก้ตัวดี
ก็บอกว่าอ่ะโอเคงั้นเราสั่งแล้วกันนะถ้างั้นน้องก็สั่งของน้องจานหลักน้องแล้วก็จานหลักออมแบมและจานหลักของออสแล้วก็มีจานกลางไง
ำนางชอบลั่นไงลั่น
ๆอ๋อ
หิวอะลั่นสั่งมาเต็มเลย
แล้ว แล้วก็แบบทุกคนก็มาอยู่ในจานหลักของเรา
เอ้ามันแบบปกติไงคือคือด้วยความที่เราอย่างอ่ะอีกเรื่องหนึ่งพี่
เรากลับโต๊ะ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 
พวกนี้ไม่ไม่มีจานหลักของตัวเองไง
บอมไปพี่บอมพี่บอมอันนี้ อันนี้พี่บอมแก้ตัวไม่ได้ นั่งกินชาบูอยู่ในบ้าน กินชาบู ชาบูเวลาเราสั่งชาบูเราก็สั่งเนื้อหนึ่งจานเอ่อเบคอนสามชั้นอะไรก็ว่าไป
อ่ะแล้วเราก็กินรวมกันถูกไหมอ่าอ่า
แล้วก็กินรวมกันถูกไหม บอมแบมจ้า อันนี้ถาดเนื้อของน้อง อันนี้ถาดของออสอันนี้ถาดของบอมแบม
อันนี้ของเดียวของออสอันนี้ ของแบม ลวกลวกลวก
ลาดอย่ามาแย่งกัน
ฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย
พี่บอม
แต่อะ
เขาไม่กินกันคนละถาด
ก็จะได้รู้ว่ากินเท่าไหร่
เอาง่ายๆคือมันเป็นเรื่องที่เหมาะสมดีแต่เราไม่เคยเจอนึกออกไหมเราเคยเจอแต่อะไม่หยิบเผื่อเราหรือว่าอะไรอย่างงี้อันนี้คือเผื่อ
อืม ก็กินกินกัน
อารมณ์เหมือนกับทุกคนต้องเท่ากัน
มาหมดแต่อย่ายุ่งกับของใช่เป๊ะตามสูตรตาม recipe
แต่มันก็โอเคนะคะ
ใช่
ก็โอ
ก็โอ
ใช่ก็
เค
เค
คือทุกคนกินคนละถาด
มัน
สมมติ
ใช่
ตลก
ว่าในในในจานมีกุ้งทั้งหมดแปดตัวมีคนแปดคนทุกคนต้องกินคนละหนึ่งตัวถูกปะ
ใช่
ใช่ใช่เราก็แบบ
อ่า
พวกนี้อะไรก็ไม่รู้
ปกติเราไม่ปกติเราเป็นประเภทที่อ่ะวางไว้ใครจะกินก็
ไม่
ชอบ
กิน
แกะไม่แกะออกมา
ชิมเออกิน
แล้วก็
อ่าว่าไป
จากห่อด้วยนะสองคนเนี้ยมาแบบกองกองแล้วก็อ่ะกินกินเราก็เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวมาจัดเรียงแล้วก็อ่ะทุกคนจะได้รับสารอาหารเท่าๆกัน
ผักเท่าเทียม
ค่ะ ค่ะเอาเอาว่าเลยค่ะตามนั้นเลยค่ะ
ค่ะ มันเป็นแบบ เอาเป็นแบบนี้ค่ะ
จบการแถลงการค่ะ
เอ๊ะทำไมพวก